อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผม hatsune miku channel นะครับ ก็ ผมอยากถ้าคนที่ดูคลิปเนี้ยผมว่าโอ้ผมก็ยังมี คลิปวิดีโอแค่ ถ้ารวมกันตอนนี้นะ ก็น่าจะประมาณอืม หกหรือเจ็ดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ หกหกแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ผมอยากจะให้คุณเปลี่ยนชื่อ channel เอ้ยให้คุณคิดชื่อ channel ผมหน่อยอะ แบบว่าอย่าอย่าผมขอขอร้องแบบ เออเอาจริงๆจังๆไม่ไม่เอากวนตีน เออก็มาเล่นกันเลยดีกว่า มาดูว่าเราจะจีบพี่ GibPuri ได้ไหมอ่าก็ ตัวไอ้ตัวเนี้ยจะ <laughs> ผมเอาออกไม่ได้ ทำไงไม่รู้จะเอาออกไงก็ช่างมันเถอะ ก็มาดูกันดีกว่า มาดูกันว่าผมไม่ได้ <laughs> ตอนที่แล้วผมไม่ได้อ่านมาดูกันว่าคุณจะสร้างความประทับใจให้ GibPuri มาหลงรัก ได้ไหมนะ เกมนี้มีหลายภาคนะคะ เนื้อเรื่องที่เป็นบทที่สองนะคะ เนื่องจาก ทั้งสองเริ่มเป็นเพื่อนกัน ได้สักพักใหญ่แล้ว ขอบคุณภาพแฟน อาร์ตจาก แฟน อาร์ตจากน้องๆที่มาวาด มาให้ ในเพจด้วยนะคะ ก็หมายความว่าที่เขาก็เอารูปจาก คนที่เป็นแฟนคลับผมก็เป็นแฟนคลับแต่ผมไม่ได้ส่ง ก็เรามาดูกันเลยว่ะครับ คนหนึ่งคุณคุณอยู่ที่โรงเรียน แล้วเห็น GibPuri ที่มาที่เอ่อ GibPuri ที่มา สาย หน้าตาหมองคล้ำ ขอบขอบตาจะเป็นแพนด้า อ่า พี่กิฟน่าจะไป น่าจะเล่นเกมดึกแบบ มีได้วยเหรอ อ่า ก็แคสเกมยันสว่าง เหมือนทุกที่นั่นแหละ อ้าวแปลว่าถ้าเราตอบตรงนั้นว่าเป็นนักแคสเกมพี่ก็น่าจะได้อยู่ ดูแลตัวเองบ้างสิ พูดแบบพร้อมกับน่าเป็นห่วง อืม ผมตอบข้อแรกเพราะผมผมเป็นอีพวก เมะอยู่แล้ว ไม่เห็นจะต้องทำหน้าเป็นห่วงขนาดนั้นเลย GibPuri พูด ว่าพูดพลางลุกลี้ลุกลน โอ้ผมไม่เก่งเอาจริงๆอ่านภาษาไทยไม่ค่อยแตกฉาน อังกฤษก็ด้วย จะไม่ให้ห่วงได้ยังไงก็ คุณหยุดพูด ในกลางคัน เห็นเธอแล้วมันอดห่วงไม่ได้นี่นา ไม่ได้ห่วงสักหน่อยเออก็เหมือนแบบอาการเขินจะเอาอีกไหม อันนี้ก็ ใครจะเป็นห่วง ใครจะเป็นห่วงเธอกันยายบ้า หลงตัวเองไปแล้ว เอาเฮ้ยไม่อยากไม่เมื่อกี้ไม่ได้พูด ว่าพี่กิฟนะครับ อ่า ผมเอาข้อแรก เอ๊ะ GibPuri มองคุณและ เอียงคอถามด้วยความสงสัย หน้าแดงนี่หว่า คุณรู้สึกแปลกๆใจเต้นรัว หน้าร้อนเผานี่หรือว่า หรือว่าคุณจะ เห็นเธอเป็นอาหารเข้าแล้ว แน่สงสัยจะไม่สบาย อันนี้กันคุณ รู้ตัวแล้วว่าหลงรัก GibPuri เข้าแล้วคุณจะ ฉันชอบยายนั่นเข้าไป ยังไง เนี่ย เข้าไปได้ยังไงเนี่ย ก็ สารภาพมันซะตอนนี้เลยดีกว่าไม่ได้เราจะให้เธอรู้ ไม่ได้เด็ดขาด อืมตัดสินใจได้ยาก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  อืมผมข้อแรก หลังจากนั้นหลังจากวันนั้นผ่าน มาหลายวันคุณยิ่งแน่ใจ ในความรู้สึกของ ตัวเองคุณจึงคิด คิด คิดมันเลยต้องมี เหมือนสอเสือคิดจะ พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยการ อ่า ไม่ว่าลอง ลองถามความต้องการของเธอ ลองชวนเธอไปเที่ยวดู พูดคำหวานหวานไปเที่ยวอยู่แล้วกิบเลยเอ๊ะเสาร์นี้ ถ้าถ้าเธออยากไปเที่ยวที่ไหน ไหม คุณลองถามเธอไปคุณคิดว่าเธอจะตอบอะไร ญี่ปุ่นเห็นเธอชอบ ดูหนังในห้าง สวนสัตว์ ถ้าทางเธอจะชอบไปภูเก็ตโอเคแล้วก็ สวนสนุก ดีเอาเสียง Facebook ก็สระว่ายน้ำมั้งประเทศไทยมันร้อนอ่ะ ข้อสุดท้ายไม่อ่าน ไปดูพี่ นี่กันครับผมภาพของผมมองไม่เห็นนะแล้วก็ สระว่ายน้ำไม่เอา แต่ถึงไงมันมันร้อนผมก็ไม่เอาครับสวนสนุก ดึก คึกคักดีแล้วก็ เธอไปดูธรรมชาติ อ่าดูหนังดูหนังไหม เฮ้ยใจ มันตัดสินใจไม่ถูกว่าสามข้อยากอันเนี้ยไม่น่าไปอันนี้อันนี้ไปไม่ได้ สามข้อเอาอะไรไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง เอาตรงข้ามครับ เออ เขาอยากไปดูหนังอ่ะ กะแล้วเชียว ฮ่าฮ่าคิดว่าจะบอกอย่างอื่นซะอีกแต่ก็ช่างเถอะเอาเลย วันเสาร์คุณนัดGibPuriมาดูหนัง แต่ทว่าคุณรอเธอมาเกือบชั่วโมงแล้วเธอยังไม่มาคุณจะ เป็นอะไรหรือเปล่านะ ตอบโดนใจ ทันทันใดนั้นคุณเห็นเธอเดินมาพอดีวันนี้ เธอแต่งตัวน่ารักมากคุณจะทำยังไง ทำไม เออทำไมทำเป็นมองไม่เห็น เธอดีกว่า รอเธอเดินเข้ามา ตรงเข้าไปหาเธอและดุใส่ทำไมมาช้าแบบนี้ อีกหรืออ่านข้อแรกทำไมทำเป็นเหมือนว่าเพิ่งมาแล้ว การหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน แต่ทว่าดันกลับ หัวสินี่สิ เอาไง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  โหพี่กิฟต์ทำไมพี่กิฟต์ เอาข้อที่มันโดนใจผมทั้งสามข้อเลยเนี่ยฮะพี่กิฟต์ โอ้สาย อืมอืม อืมทำไง เอานี่ว่ะ ขอขอโทษด้วยนะพอดีว่าการแต่งตัวนานไปหน่อยอ่ะ ไม่เห็นจะต้องแต่งอะไรเยอะเลยแต่งไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอก เฮ้ยไม่เอาไม่เอาหรอกเอาข้อแรก เอาพอดีตื่นเต้นไปหน่อยแฮะแฮะก็ เหมือนมาเดทเลยอ่ะอุ๊บ GibPuri รีบเอา มือปิดปาก เฮ้ยเมื่อกี้เธอมา เอาอาเดะอาเดะไว้อาเดะไว้ เฮ้ย ฮะ ไม่มีอะไร รีบไปกันเถอะ จ้อง จอง จอง จองตั๋ว ตั๋ว ตั๋ว จองตั๋วหนัง ก่อน ค่อยไปกินข้าวนะ อืม คุณเดินมาเลือกหนัง หนังกับ GibPuri คุณจะเลือก อืม พี่กิฟ พี่กิฟไม่กลัวผี เอเลียน หนังสือไอ้หนังสัตว์ประหลาด ผมได้ข่าว ผมไม่ได้ข่าวหรอก ผมดู ผมเพิ่งไปดูของพี่ โซละอ่ะ ผมก็เห็นว่า เขาพี่เขาบอกเลยว่า พี่กิฟเขาชอบดูหนังฆาตกรรม ผมดูแค่ ผมไม่ได้ดูตอนแรกแหละ เอาไงดี เอาตามข้อมูลจริงละกันนะ ดูหนังเสร็จแล้วก็ไปหาอะไรกินกัน GibPuri ชวนคุณไปกินข้าวที่ร้านเมดคาเฟ่ คุณจะ ตามใจเธอเลย น่าอายจังแต่ถ้าเธอก็ได้ ก็ก็ ก็ได้ อืม อืม ตามใจเธอเลย เอาเอาเอาตามใจแล้วกัน ไม่ตาแดงกันเรา พอไปถึงร้านเมด สั่งอาหารเสร็จแล้ว GibPuri ได้ขอเมนูบริการแต่งเป็นเมดสาวราคา สองร้อยคุณจะ ไม่น่าอาย มันน่าอายนะ แต่ก็ แล้วแต่เธอแล้วกัน เอายังไงดี อยากเห็น มาแล้วคำตอบจะคืออะไร แทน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  แทนแทนแทน อืม go to ทำไมไม่ go to continue ตอนที่สองอ๋อ แล้วแต่พี่เขา go to ตอนที่ สองจุดสอง GibPuri แต่งชุดเมดแล้ว โอ้ย อ๋อ มีคนได้ตรงนี้บ่อย กันสินะ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมก็ เราได้คำตอบเป็นแบบนี้แล้วก็มีทุกคน ได้คำตอบนี้หมดเลย ก็ สวัสดีครับวันเนาะเดี๋ยวว่า ก็ตอนแรกก็โพสต์วันนี้ไอตอนแรกก็ อัพโหลดวันนี้แล้วก็วันตอนที่สองน่าจะอัพโหลดวันนี้นะครับ ก็ ขอ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ